เวลาฟังธรรมเฮาต้อง ตั้งใจฟังจริงๆเด้มันจั่งสิเข้าใจส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เข้าใจเด้ เพิ่นว่าโสตาปัจยังคะผู้น้อมโสตลงมาฟังเพื่อที่ให้ เข้าถึงหนทางแห่งพระโสดาบันเด้โสตาปัจยังคะ น้อมฟังแล้วคิดนึกตามนำคักๆนั่นเด้ นั่นแหละ <coughs> บุคคลที่ ต้องการความหลุดพ้นโดยแท้จริง ต้องบ่ห่วง ต้องบ่กังวล ในอนาคตของตน มันก็สิหลุดพ้นจากอดีตนำเด้อ ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าเป็นผู้มีสติ นะรู้อยู่หายใจเข้า รู้อยู่หายใจออกนี่เด้คำว่าสติเด้อ ฟังพุทธวจนะดีๆคำสอนอริยสัจจากพระโอษฐ์เด้นี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เมื่อพวกเธอไปอยู่เรือนว่างภูเขาร่มไม้โพรงไม้ หยังก็แล้วแต่นี่ พวกเธอทั้งหลาย พึงคู้ขาเข้า ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้ สรุปคำว่าสติให้ฟังว่าคือลมหายใจนั่นแหละ จะไปหาอย่างอื่น บ่ซั่นเฮาสิบ่หลุดพ้นจาก อดีต และอนาคต เลยบ่รู้จักคำว่าปัจจุบัน เพราะทุกๆคนนั่นน่ะ หลายคนที่หวังมรรคผลนิพพานก็จริง แต่ว่าบ่เข้าใจคำว่า ปัจจุบัน เลยคิดหาเฉพาะอดีตกับอนาคตและเพิ่นเรียกว่า อดีต อนาคต ปัจจุบันเพิ่นคือเว้าที่หลังคำว่าปัจจุบัน ว่าทุกคนส่วนมากนึกถึงไตร่ตรองใคร่ครวญ สิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังจดจำมาจากอดีตนั่นเอง ในขณะที่เฮาคิดถึงใคร่ครวญคำว่าจากอดีต อย่างเช่นว่าเฮาฟังเพิ่นว่า ฌานที่หนึ่งแบบนั้นแบบสองเป็นแบบนั้นสามเป็นแบบนั้นสี่เป็นแบบนั้น เฮาสิใคร่ครวญคิดนึกพิจารณาจากความทรงจำอันเป็นอดีตนั่นเอง และในขณะนั้นเฮาสิหาความสงบมาจากไส เพราะว่าเฮาคิดเอาความสงบว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เลยเกิดแต่ความกังวลลังเลและสงสัย นะ อนาคตมันอยู่ไสบัดนี้ อดีต ใคร่ครวญตรึกตรอง ใน สิ่งที่ได้ยินได้ฟังจดจำมา กังวล ว่าจะต้องสงบแบบนั้นแบบนี้มันเลยหาความสงบบ่ได้ นั่นความหวังนั่นแหละคืออนาคต ที่นี่เฮาไปตั้งไว้สงบต้องเป็นแบบนั้นมรรคผลต้องเป็นแบบนี้นะฌาน 1 2 3 4แบบนี้ ต้องรู้นั่นต้องเห็นนี่ สงบเฮาต้องการความสงบเนี่ยแต่ว่าไปใคร่ครวญใน สิ่งที่ได้ยินได้ฟังจดจำมาแต่ในอดีตนั่นเองแม้เมื่อวานก็เป็นอดีตเด้ ชั่วโมงที่แล้วก็เป็นอดีตเด้ นั่นแหละ เพิ่นจึงว่าอดีตกับอนาคตนั่นเป็นสิ่งเดียวกัน แต่เฮาตายในขณะ ในระหว่างเฮาคิดใคร่ครวญอิหยังอยู่หั่น มันยังตายไปในความลังเลสงสัยอยู่ บ่พ้น เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักคำว่าปัจจุบัน ปัจจุบันณขณะเนี่ย คูขาเข้า ตั้งกายตรง ดำรงสติให้มั่น เป็นผู้มีสติ สติคือความนึกเด้ นึกคิดหรือนึกถึง เป็นสติรู้อยู่ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ นี่แหมคำว่าสติแหม นี่แหมคำว่าปัจจุบันพร้อม คือตัวนี้ นี่แหละคือความสงบ บ่ต้องไปหาจากอดีตนะ แล้วก็หวังว่าอนาคตเราจะต้องแบบนี้ นั่นแหละ มันบ่ได้ยากเด้ ตามความเป็นจริงดอก แต่เฮามันยาก ยากเพราะว่าเฮาไปคิดค้นหาเอาจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เรียนได้รู้ ความรู้จำกับความรู้จริงมันจึงต่างกัน ความรู้จริงคือจริงในขณะปัจจุบันนี่เอง เนี่ย ความรู้จริงนี่เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ นี่แหม หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ เนี่ย นั่นแหละ ถ้าเฮาอยู่ในปัจจุบันแล้ว คือปัจจุบันนี่ ปัจจุบันสติ ลมเข้าลมออก นี่เรียกว่าปัจจุบัน สติคือรู้ลมเข้า รู้ลมออก เนี่ย เมื่อเฮาประคองสติ ลมเข้าลมออก เรียกว่าความเพียร คำว่าประคองคือความเพียร บ่พยายามคิดไปหาทางอื่น ประคองมันมาอยู่กับลม เมื่อเฮาอยู่กับลม มีสติรู้อยู่ หายใจเข้าหายใจออก อาการปีติย่อมเกิดขึ้น นั่น เห็นบ่ล่ะ เนี่ย นี่เป็นผลของการอยู่ในปัจจุบัน อาการปีติย่อมเกิดขึ้น เมื่อปีติเกิดขึ้นแล้ว ความสงบเย็นย่อมเกิดขึ้น ปัสสัทธิแปลว่า สงบจากอุปกิเลสแล้ว บ่มีความกังวลแล้ว บ่มีนิวรณ์ เมื่อปัสสัทธิเกิดขึ้น สมาธินั่นย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีจิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมเป็นอุเบกขา นั่น เห็นบ่ล่ะ ส่ำนี้หนึ่งเด้ แต่พวกเฮาน่ะไปคิดหาทางอื่นซื่อๆ ฉะนั้นจงหาในลมหายใจของเจ้าของเอง ฮูดังเฮานั่นแหละ คู่คนเกิดมาพร้อมฮูดังเบิด พร้อมจมูกเบิด แต่ว่าบ่เคยอยู่ในจมูกเจ้าของ บ่เคยอยู่ในลมหายใจของเจ้าของ ไปอยู่แต่กับผู้อื่น บุคคล สัตว์ สิ่งของ อันจากสัญญาอารมณ์ความทรงจำทั้งหลาย ไปนึกคิด เลยบ่รู้จัก คำว่า บัดนี้ถ้าเว้าเรื่องโลกโลก คือคน คือพวกเฮาอะ คิดถึงบ้าน อยากปรับปรุงบ้าน อยากปรุงแต่งบ้าน อยากซ่อมบ้าน อยากสร้างบ้าน อยากเสริมบ้าน ในขณะที่เฮาคิด นั่นแหละคือเอาอดีตมาปรุงให้มันเป็นอนาคตว่า มันต้องงามแบบนี้ สำเร็จแบบนี้ เป็นแบบนี้ แต่ว่าในช่วงระหว่างเฮาตาย จักบ่ ตายในขณะที่คิดใคร่ครวญ อารมณ์ค้าง จักบ่ อารมณ์ค้างในความกังวลว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จ เสร็จ พวกเจ้าลงอบายภูมิเลย นี่แหละ เทียบให้ฟัง เทียบให้ฟังเด้อ <coughs> คำว่าภพนี่ โดยภาคภาษาปฏิบัติ ถอดออกจากความรู้สึก ภพนี่ ก็คือความรู้สึก โกรธ ไปนรก ความรู้สึก อยากได้นั่นอยากได้นี่นี่นะ เวลาเฮาอยากได้ เฮาสิคิดไตร่ตรองถึงสิ่งที่เฮาอยากได้ อู้ จั่งซั้นได้มาแล้ว กูสิเฮ็ดแบบนั้น กูสิเฮ็ดแบบนี้ อารมณ์นี้ ค้างในอารมณ์นี้ เปรต เข้าใจบ่ล่ะ อารมณ์โลภ อารมณ์หลง บัดนี้เป็นจั่งใด พวกที่หลงน่ะ พอใจ ภูมิใจ ว่าทรัพย์สมบัติกูหามาได้จั่งซั้นจั่งซี้ ผู้ใดสิซอกูวะ นากูก็ซื้อเอง นี่กูก็หาเอง เงินอันนั้นอันนี้หาเอง หลงไป พึงให้เข้าใจว่านั่นคือเดรัจฉาน จักบ่ล่ะ นี่แหละ เปรต นรก เดรัจฉาน แต่ความเป็นมนุษย์นั้นนึกถึงหยัง นึกถึงศีล จิตเจตนาในการสมาทานศีล ก็คือว่าระลึกถึงว่าเฮาสิบ่ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินดอก เพราะการทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน อกุศลกรรมทั้งหลายเหล่านั้นที่เฮากระทำอยู่ย่อมฝังไว้ในจิตในใจของเฮา เฮาก็ต้องได้ไปรับโทษ รับบาป รับกรรมแบบนั้นแบบนี้ คิดใคร่ครวญไป ตายในขณะนี้ยังพอได้เป็นคนกับสวรรค์อยู่เด้ พอได้เป็นคนอยู่เด้ ถ้าเฮาอารมณ์ค้างตายในขณะที่ว่าบาดนี้เด้อ อารมณ์ค้างตาย อันนี้เป็นกุศล เรียกว่า <coughs> ปุญญาภิสังขาร นึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลนั่นแหละ ปุญญาภิสังขาร สังขารเป็นเครื่องตกแต่งให้เป็นไป คือความคิดของเฮาเอง ประกอบกับการกระทำนั่นแหละ ว่าดีใจที่ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝน ผ้าจีวร ไตรจีวร หรือบาตร หรือได้ใส่บาตร ดีใจที่ว่าได้เอาดอกไม้ไปบูชาพระ ดีใจระลึกนึกถึงพระเจดีย์ต้นศรีมหาโพธิ์ จั่งซี้ ตายในขณะนั้นไปสวรรค์ นั่นแหละ บ่ว่าแต่คน บ่ว่าแต่สัตว์ ถ้านึกได้แบบนี้ เป็นไปได้เบิด ไปสวรรค์ได้เบิด สัตว์ ถึงแม้นว่ามันสิเท่าใดโกรธ โกรธละหนึ่งก็ซ่างมัน แต่อันนี้พูดให้ถึงว่าจิตสุดท้ายในขณะทุกคนก่อนที่สิตายสำคัญสุด สำคัญสุดเด้ จิตสุดท้าย ในขณะปัจจุบันของจิตสุดท้ายเนี่ย เฮาต้องระลึกลึกลึกเข้ามาถึงลมหายใจเด้ บ่แม่นเอาความคิดนึกไปห่วงลูก ห่วงหลาน ห่วงผัว ห่วงเมีย ทรัพย์สมบัติ รถบ้านต่างๆ นาบ่ทันได้ปัน หนี้สิน ยังยุ่งเหยิงกันอยู่จั่งซี้ ปล่อยมัน อันนั้น ทุกคนถ้าอยู่กับปัจจุบันขณะได้ กับลมหายใจได้นะ ทุกคนมีสิทธิ์ไปนิพพานได้เสมอกันเบิดเด้ บ่แม่นว่ามันไปบ่ได้ แล้วก็บ่แม่นของยากอีก มันยากเพราะว่าเฮาคิดเอา แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดเอา รู้สตินี่แหม สตินี่แหม รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก นี่เด้คำว่าสติ สติคือรู้ลมเข้า รู้ลมออกเท่านี้หนึ่งเด้ เฮามีความคิดนึก เฉพาะอยู่ในลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่แค่นี้มันบ่มีรูปร่างตัวตนให้เฮาไปคิดถึงเด้ ถ้าคิดถึงบ้านยังมีรูปร่างตัวตนลักษณะท่าทางคิดถึงหมาก็ยังรูปร่างตัวตน ลักษณะท่าทางคิดถึงบุคคลรูปร่างตัวตนลักษณะท่าทางนี่ ตัวนั้นแหละความคิดของเฮา เนี่ยความคิดนี่ มันพุ่งออกไปไปกระทบกับสิ่งนั้นมันก็ปรุงแต่งต่อเลยจังสั่นจังสี่แนวนั้นแนวนี้อันนี้แหละความรู้สึกก็เกิดมีความรู้สึกสองอย่าง ที่เฮ็ดให้คนเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลายพอใจกับไม่พอใจเห็นบ่ พอใจ กับไม่พอใจนี่สองอารมณ์นี่ อารมณ์พอใจ โดยโลกอบายคือเก่ารู้จักอบายภูมิอยู่บ่ อบายคือนรกเปรตเนี่ย กับสัตว์เดรัจฉานเด้ นี่แหละคำว่าอบาย แปลว่าจังซี่เด้อ ฉะนั้นเฮาแต่ว่า บาดสิตายกูจังสิเฮ็ดเอาบ่มีทาง มันบ่ชิน ฉะนั้นพวกเฮาต้องทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณคำว่าญาณคือคล่องแคล่วว่องไวในการเข้าสู่ลมหายใจ บ่ต้องไปญาณแนวอื่นเด้ หลายๆคนเข้าใจคำว่าญาณนี่ว่าต้องเห็นผีเห็นเทวดาเห็นพระพุทธเจ้าบ่แม่นแบบนั้นเด้อ รู้ญาณนี่แปลว่ารู้หยังรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้สึกตัว ตัวนี้ต่างหากคำว่าญาณ อันนั้นมัน ของแถมของหลอกลวงเด้อ บ่ต่างจากฝันเด้ออันที่ว่าไปเห็นผีเห็นเปรตเห็นเทวดาเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าผู้นั้นผู้นี้เห็นพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมก็สร้างลวงล้วนๆเข้าใจโลด หลอกนะ ถ้าถึงสิ่งนั้นเข้ามาแล้วมันติดเร็วๆได้อันความอยากอวดตนอู้ยภาวนาเห็นพระพุทธเจ้า เห็นแสงสว่างจ้าเห็นเทวดามาโมทนานำจังสั่นจังสี่สารพัดมันสิเว้าอยู่หั่น มันเลยเกินจริงที่เห็นซะด้วยซ้ำไป บ่ต่างจากฝัน คือเฮานำความฝันมาเว้านั่นแหละ พวกนี้นอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาได้จังเอาความฝันมาเว้าได้ ฝันนี่ปรุงแต่งบ่ได้ โดยตั้งใจบ่ได้แต่ว่าจิตใต้สำนึกมันปรุงของมันเองนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ มันสิปรุงของมันเองแล้วเฮาเลยไปจับภาพฝัน มาปรุงแต่งต่อทั้งที่บ่ได้หลับ ฝันทั้งที่ยังตื่นอยู่ได้บัดนี้เนี่ย มันเลยเป็นตัวเชื่อมต่อไปอีกไปสร้างภาพนิมิตตัวนั้นไว้นี่ไว้ไว้ไว้ไหล ไปเรื่อยบ่รู้สึกโต แล้วนิมิตทั้งหลายไม่ต่างจากฝันเด้อที่ไว้โลด แต่ละคนนั่นน่ะมันบ่อาจสามารถนำไปได้ ผู้ใดเข้าไปติดในนิมิตกะบ่ต่างกันเลยกับจากติดบุคคลสัตว์สิ่งของ ที่ไว้เด้อบ่ต่างกันเลยจากนิมิตที่เฮาเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้คือสิ่งที่เห็นนั่นเองนิมิตก็ดี สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้กลิ่นสิ่งที่ได้สัมผัสรู้สึกทางกายนี่เด้ คำว่านิมิตนิมิตก็เลย ตัวเฮาฝัน ฝันเห็นสวรรค์วิมานเฮาสิปรุงแต่งสวรรค์วิมานนั่นเองบัดนี้เฮาบ่ฝัน เฮาไปคิดถึงบุคคลที่เฮาฮักกับบุคคลที่เฮาซังนั่นแหละ บ่ต่างกันเลย แล้วเฮาสิปรุงแต่งต่อถ้าบุคคลที่รักโอ้เป็นห่วงกังวลนั่นนั่นนี่นี่ นั่นแหละอารมณ์จิตสุดท้ายตายแล้วมันสิไปจังได ในระหว่างพอใจกับไม่พอใจ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของโลกโลกนะอบายเบิดเข้าใจบ่ล่ะ บัดนี้ในฝันคือกันคนเฮาฝันร้าย แนวร้ายๆนี่ลืมยากเด้เนาะ ฝันว่าแขวร้อนฝันว่าเครื่องบินตกบางหันบางนี้ย่านแต่ของตายแล่นไปหาสะเดาะเคราะห์สะแดะแคะไปได้บัดนี้ นั่นแหละ นั่นเลยเกิดกลายเป็นว่าปรุงแต่งต่อหลายอันหลายอย่าง เฮาเลยบ่เข้าใจหลายๆอย่างคำว่า อดีตอนาคตนี่คือสิ่งเดียวกัน แต่ว่าปัจจุบันนี่สุดท้ายหมู่นี่สำคัญสุดตามธรรมดาแล้ว เมื่อวานนี่เฮาเอิ้นอดีตเนาะ มื้อนี้เฮาเอิ้นปัจจุบันเนาะมื้ออื่นเฮาจังเอิ้นอนาคตเด้ เป็นหยังเพิ่นคือว่าอดีตอนาคตจังมาปัจจุบันทีหลังนั่นแหละคนเฮาส่วนมากอยู่กับอดีตและอนาคต แต่ว่าไม่มีสติรู้อยู่ในปัจจุบัน จึงเน้นย้ำให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในคำว่าปัจจุบันซะ ปัจจุบันเป็นผู้มีสติ รู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออกนี่แหม นี่แหละเอิ้นว่าปัจจุบันเด้อ นี่สติกับสติกับลมหายใจเข้าสติกับลมหายใจออกนี่เลยเอิ้นว่าปัจจุบันพร้อมเอิ้นว่าสติพร้อม ฟังดีๆคำสอนพระพุทธเจ้าอริยสัจจากพระองค์ คูขาเข้ามาเนี่ย บ่ได้บอกเลยว่าทับซ้ายทับขวา บ่ได้ว่าพับเพียบหรือพับบ่เพียบจักว่าล่ะ บ่ได้ว่านั่งท่ากบหรือนั่งท่าหยัง นะเห็นบอกคูขาเข้ามาตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น ดำรงสติให้มั่น เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้นั่นมันหยังล่ะ จับเอาดีๆหายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้นี่แหละสติเอาอยู่แค่นี้ แล้วถ้าเฮาประคองจิตแบบนี้ความเพียร วิริยะความเพียรประคองจิต เมื่อเฮาเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกสั้นยาวรู้ อาการปิติย่อมเกิดขึ้น เมื่อปิติเกิดขึ้นแล้วปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้นสงบเย็นใจ สงบตัวบ่คิดนึกถึงอย่างอื่นเลยมันอยู่แต่เฉพาะกับลม ความรู้สึกคือสัมปชัญญะแห่งกายย่อมเกิดขึ้นคือ ความแผ่ซ่านอันเกิดจากอาหารใจที่คือความสงบนั่นเอง แผ่ซ่านออกมาทางร่างกายของเฮามีอาการขนลุกขนพองสยองเกล้ามั่งมีอาการโยกสั่นไหวมั่งมีอาการอิ่ม ในอกมั่ง มีอาการปลื้มน้ำตาไหลมั่ง มีอาการ เห็นแสงสว่าง นิ่มๆนวลๆขาวๆมั่งนี่เอิ้นว่าอาการปีติ นั่นแหละจึงบอกว่านี่แหละเป็นลักษณะของผู้ทรงฌานเจริญฌานเจริญสติปัฏฐานสี่เจริญอานาปานสติกรรมฐาน รวมเบิดอยู่ในนี้แล้วนี่เรียกว่าองค์แห่งการตรัสรู้โพชฌงค์ ถ้าว่าพาโพชฌงโคสติสังฆโทนี่บ่เข้าใจ เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้า หายใจออก เมื่อหายใจเข้าหายใจออกดีแล้ว อาการปิติย่อมเกิดขึ้นเมื่ออาการปิติย่อมเกิดขึ้น คำว่าปิตินี่มันส่งผลมาทางร่างกายให้เรารู้สึกได้ ปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้นความสงบเย็นได้เกิดขึ้นแล้ว คือว่าเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว นี่เป็นขณิกะสมาธิ นั่นแหละขณิกะสมาธิแล้วต่อมาหลายๆอย่างที่เฮาไปเห็น ล้วนแล้วแต่เป็นจิตตสังขาร ปรุงแต่งขึ้นมา อันที่ว่าอุปจารสมาธิคือเห็นนิมิตนั่นเอง เห็นเทวดาลอยมาเห็นผีเห็นเปรตเห็นพญานงพญานาคพญาครุฑเห็นนั่นเห็นนี่เห็นพระสงฆ์องค์เจ้า เห็นพระพุทธเจ้าเห็นสวรรค์เห็นวิมานหยังแล้วแต่ ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่นี่นะประคองจิตหายใจเข้าหายใจออกโดยไม่ได้หวั่นไหว คือบ่คิดออกไปกับสิ่งที่เฮาเห็นนี่ไหม นี่ บ่คิดออกไปจากกับสิ่งที่เฮาเห็น ที่บอกว่ามันไม่ต่างจากฝันดอก เด้ออันเดียวกันกับฝันนั่นแหละ อย่าไปคิดว่าอู้มาแล้วอู้อันนั้นมาอันนี้มานั่นแหละถ้าเฮาประคองแล้วมันจะเกิดเป็นอัปปนาสมาธิเอง บ่ว่าสิหลับตาหรือลืมตาเด้อ บ่เกี่ยวกันกับท่าบ่เกี่ยวกันกับหลับตาหรือมืนตาบ่เกี่ยวกันกับยืนเดินนั่งนอนอีก อิหยังก็ได้เฮ็ดไปท่าใดก็ได้ ที่มันประคองจิต ประคองจิตเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าออก เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่อยมากชินเกิดวสีความคล่องแคล่ว บัดนี้เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกโดยไม่ต้องกำหนดผู้หนักธรรมดาบ่ นั่นแหละเอาไว้ขั้นต่อไปที่แรกพวกเจ้ากำหนดสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกซะก่อน เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเกิดความเคยชินแล้วบ่ต้องกำหนดรู้เอาเอง รู้เองเลยบัดนี้นั่นแหละ ความเกิดดับเป็นจังไดก็คือเห็นนิมิตนั่นแหละพอจะคิดออกไปปั๊บสติรู้อยู่มาลมหายใจเนี่ยเพิ่นบอกอ๋อนั่นเกิดดับ มันก็รู้ของมันเองล่ะแล้วก็เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันสิม้วนเข้ามาดอก สิ่งที่ตาเห็นก็บ่เที่ยงหูได้ยินก็บ่เที่ยงเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงบ่เที่ยงจักอันจักอย่างคำว่าเห็นไตรลักษณ์ แม้แต่ความคิดของเราเองก็ไม่เที่ยง นั่น มันไปหั่นล่ะ เห็นบ่ ความคิดของเฮานี่บ่เที่ยงเด้ เดี๋ยวก็คิดถึงบุคคล สัตว์ สิ่งของ ดินฟ้าอากาศ คิดไปเบิด เดี๋ยวก็อยากได้ความสงบ เดี๋ยวก็อยากเห็นนั่น เดี๋ยวก็รู้นี่ นี่แหละคำว่า จิตก็ไม่ใช่ของเรา สักแต่ว่าซื่อๆ เด้ บัดนี้ มันสิไป คำว่าสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้กลิ่น สักแต่ว่าคิดไป คิดไป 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 เอาไปมา ความคิดนั่นถูกรู้โดยปริยาย เข้าใจบ่ล่ะ แต่ไม่ใช่ผู้เข้าไปคิด นี่แหละ พยายามตั้งใจอยู่ในลมหายใจซะก่อน ผู้ใดก็ดี ถ้าเว้าไปก่อนสิ มันสิมักเอายอดมันโลดดี คนเฮามันคนขี้คร้านมักง่ายเลยเห็นแก่โต มันสิคว้าเอานิพพานเลย จักบ่ล่ะ นิพพานอยู่ไส นิพพานอยู่ในฮูดังเฮานั่นแหละ อย่าไปหาหม่องอื่น พระอรหันต์อยู่ไส พระอรหันต์อยู่ในฮูดังเฮาเด้อ พวกเจ้าอย่าไปหาทางนอก บ่มี ไปถามเพิ่นเบิ่งโลด ถ้าเพิ่นบอกว่ากูนี่ล่ะเป็นนั่นน่ะ บ้าทั้งเบิด บ่แม่น บ่มีผู้ใดว่าจั่งซั้นเด้อ นั่นแหละ บ่จะไปหาทางอื่น มันบ่เห็น เห็นเข้ามาในลมหายใจของเจ้าของ เนียนแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันนี่แหม นี่แหละมันสิอยู่นี่แหละ <coughs> วันนี้ผู้ทรงฌาน แม้นวันหนึ่ง วันหนึ่งหนึ่ง แค่ชั่วขณะหนึ่ง วันละสามเวลา สมมุติเฮาเฮ็ดชั่วขณะนอนหลับ ในขณะ เฮ็ดจั่งใด คำว่าทรงฌานเอาหยังมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌาน รู้ลมหายใจเข้าออก อาการปีติเกิดขึ้น ปีติที่พวกเฮาฝึกกันนี่ เฮามาตั้งต้นตรงที่อุณาโลม คือระหว่างกลางหน้าผาก นั่นแหละคือความรู้สึกตัวที่มันนิ่มนวลเนิบๆ ขึ้นจากความสงบแล้ว จากการอยู่ในลมหายใจแล้ว วาบเดียวพอ นอนหลับซะ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดอีก วาบเดียวพอ ระหว่างกลางวันก็เฮ็ดอีก วาบเดียวพอ บุคคลทั้งหลายเหล่านี้บ่แม่นผู้ตกต่ำเด้ แม้นเขาตายด้วยความหลงลืมสติ หลงลืมสติ เข้าใจคำว่าสติบ่ หลงลืมลมหายใจนี่แหม คนเฮาบ่ได้เตรียมตัวตาย บ่ได้ตั้งใจตายนี่แหม พวกตั้งใจตายก็มีเด้ อย่าคิดว่าบ่มีเด้อ พวกเตรียมตัวตายหรือตั้งใจตาย มี สติรู้อยู่หายใจเข้าออก รอทำการละ นี่คือพวกตั้งใจตาย หมายถึงรอการตายนั่นเอง ตายลมเข้าลมออกน่ะ ซ่างมันอันเนี่ย แต่ว่าบัดนี้พูดถึงว่าบุคคลผู้ทรงฌานแม้วันหนึ่งหนึ่ง ชั่วขณะหนึ่ง แค่สามเวลา ช่วงขณะที่ว่าลัดข้อมือเดียว หรือช่วงขณะเหยียดแขนออก คูแขนเข้า นี่อริยสัจจากพระโอษฐ์นะ คำสอนจากพระพุทธเจ้าล่ะ อันนี้ก็เลย ซึ่งข้อยพิสูจน์มาแล้ว ข้อยก็เลยเป็นประจักษ์พยาน เป็นสาวก เป็นผู้เดินตาม เป็นผู้รู้ตามแล้ว เลยถ่ายทอดพวกนี้มาให้พวกเจ้า ถ่ายทอดมาให้พวกเจ้าไปทดสอบทดลองเอาเอง นั่นแหละจึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานแม้ความสงบชั่วขณะหนึ่งมีอาการปีติเกิดขึ้นเป็นเครื่องยืนยันเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานตายด้วยความหลงลืมสติรถชนเวี่ยงตาย ตกกไม้ตายฟ้าผ่าตายมะพร้าวหล่นใส่หัวตายเข้าใจบ่นี่ตายบ่หลงลืมสติบ่ล่ะนั่น ในขณะนั้น ตายแบบบ่ได้ตั้งใจ เขาพึงเข้าไปเกิดในหมู่พรหมกายิกาเด้อจื่อไว้ บัดนี้จะกล่าวไปใหญ่กับบอกบุคคลผู้ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินเนี่ย บ่อยมากชิน ชินอยู่กับลมแล้วจนเห็นลมได้โดยบ่ต้องกำหนดลมก็ได้เข้าใจบ่ล่ะ เขาพึงได้ อรหันตผลในปัจจุบันขณะที่มีชีวิตอยู่เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันณขณะมีชีวิตอยู่เด้อ ถ้ากระนั้นเขาไม่พึงได้ในขณะที่มีชีวิตอยู่นะทั้งที่เป็นอยู่พึงได้ในขณะที่สิ้นใจ ใจขาดพอดีก็ได้ นี่ อันที่สามถ้าเขา ปัญญามันเกิดขึ้นช้าสติเกิดขึ้นช้าปัญญาเกิดขึ้นช้าเขาพึงเข้าสู่อนาคามีพวกนั้นมันเป็นธรรมดาบ่ เป็นแต่เฮ็ดเอาอยู่ดีเนาะง่ายง่ายเด้บ่แม่นแนวยากเด้ ฮูดังของไผของมันอยู่แล้วอากาศนี่เป็นดุจดังว่าธรรมะหรือแสงสว่างแห่งดวงพระอาทิตย์นี่บ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของมันได้อากาศบ่มีไผเป็นเจ้าของแสงอาทิตย์บ่มีไผเป็นเจ้าของ ฮูดังเฮาของเองของเจ้าของเองนี่นะ นี่แหละเป็นหยังคือบ่กำหนดเอาโลดเนาะ นั่นแหละคือว่าธรรมะ เป็นเรื่องของทุกชีวิตสรรพสัตว์บ่ได้เลือกชนชั้นวรรณะบ่ได้เลือกชาติศาสนาใดๆทั้งสิ้นทุกคนมีความสงบได้ทุกคนเข้าสู่พระนิพพานได้เสมอกันเข้าใจบ่ล่ะ นั่นล่ะเฮ็ดเอามันอยู่ในเฮาเด้ ฮูดังของไผของมันมันมีมาบ่แห้งแล้วแหม พิการหูหนวกตาบอดก็ซ่าง ว่าตั้งแต่ดังบ่บอดมันบ่ตายดอกใจว่าล่ะ ปฏิบัติยามใดดีจังสิถูกต้องตามเวลาปฏิบัติยามหายใจเข้าหายใจออก เข้าใจบ่นี่ตราบใดที่มีลมหายใจอยู่นั่นแหละคือเวลาปฏิบัติที่ดีที่สุด นั่นแหละทุกคนจื้อไว้นะโอ้ย 2 ทุ่มแล้วสูกูสิสมาธิสูอย่าหยอกกันเด้อกูอยากไล่กูสิบ่สงบบ่แม่นนั่นคืออดีตและอนาคตที่ไปตั้งไว้เห็นบ่ล่ะ สูเด็กน้อยหนีนี่ไกลๆนั่นน่ะกูสิทำสมาธิ 2 ทุ่มแล้วเงียบๆก็ว่านั่นคืออดีตและอนาคตเข้าใจบ่ล่ะที่ไหนได้ยืนเดินนั่งนอนเฮ็ดหยังอยู่ก็ทำการทำงานหยังได้ทั้งเบิด ตำรวจทหารข้าราชการหยังได้ทั้งเบิดชาวไร่ชาวนามื้อนี้ได้เบิดบ่ได้เลือกคนจนคนรวยอีกเด้บ่เลือกชนชาติศาสนาอีกเรียนหนังสือหรือบ่เรียนหนังสือมันก็หายใจเท่ากันนั่นแหละนะ เข้าใจบ่ล่ะบ่หาแต่อ่านนี่หยังออกดอก เนี่ยฟังเอามันก็ฟังเข้าใจและรู้เรื่องร้อนและหนาวมันก็บ่ได้เรียนหนังสือได้ล่ะมันก็คือร้อนคือหนาวอยู่เนาะเข้าใจบ่ล่ะ เอาพอ